ความคุ้มค่าของแต่ละคนมันต่างกัน แต่สำหรับตัวผมแล้ว ถ้ามีงบแค่พันกว่า แต่ได้ดูบอลจอใหญ่ๆสะใจร้อยนิ้วแบบนี้ มันโคตรจะคุ้มเลย นี่คือโปรเจคเตอร์รุ่น วี สิบ ตัวนี้จะเป็นตัวอัปเกรดสเปคใหม่เป็นระบบ Android ที วี เวอร์ชันสิบสาม แรม สอง รอม สิบหก ใช้งานได้ไหลลื่น รองรับแอปดูหนังออนไลน์ดังๆได้มากมาย และยังสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Google Play รองรับการฉายภาพได้ใหญ่สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นิ้ว สว่างชัดใหญ่เต็มตา และรองรับการเล่นไฟล์ สี่ เค โดยส่วนตัวที่เคยรีวิวโปรเจคเตอร์ในช่วงเรทราคานี้มาหลายตัว บอกเลยว่าเจ้า วี สิบ ตัวนี้ให้ภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เคยลองใช้มาเลย ด้านหลังของตัวเครื่องมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี และช่องต่อแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับต่อออกลำโพงนอก รุ่นนี้จะเป็นระบบโฟกัสแบบไฟฟ้าที่สามารถกดปรับโฟกัสได้จากรีโมทเลย ขาตั้งของตัวเครื่องสามารถหมุนปรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทำให้สามารถแหงนตัวเครื่องฉายภาพได้ที่เพดานแบบนี้เลย ใครที่อยากนอนดูการ์ตูนหรือเชียร์ฟุตบอลจอใหญ่ยักษ์ฟินๆในห้องนอนแบบนี้ จิ้มที่ตะกร้าหรือลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะ